เห็นแล้วก็เสียดายเด้เนาะ หนาก็หนานี่ ปูนหนาก็หนา ถนนหนาก็หนา แต่ว่าทุบทิ้ง เสียดายเด้นะครับ ถ้าอยากทุบคือบ่บอกเนาะ สิไปไว้อยู่บ้าน นี่ โอ้ อยากได้ไปไว้อยู่บ้านเนาะ ย้ายไปไว้อยู่บ้านคือสิดี ทางคือสิบ่มีฝุ่น คือสิบ่ควันเนาะนี่ เรื่องจริงนะ นี่ นี่ พี่ๆ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ เรื่องจริงไม่ใช่ AI นะครับ ถนนดีๆ ทุบทิ้ง เพิ่นจะทำใหม่เฉย ปูกระเบื้องอยู่ดีนะ กระเบื้องมันก็ยังมีอยู่ โอ้ อยากได้มาไว้อยู่บ้านเนาะแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้ผมเดินมาจากถนนทรงวาดนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ มันแปลกสำหรับผมมากนะครับพี่ๆ บ้านผมซึ่งไม่เคยได้รับแบบนี้ แต่ว่าประเทศไทยนี่ ผมงงนำผู้นำไทยมาก ทำแบบนี้ นี่ครับพี่ๆ ป๊าด แต่ย่านนี้นะครับ ถนนดีๆ ก็ยังทุบทิ้งนี่ครับ เพิ่นทุบทิ้งเลยนี่ ป๊าด ถนนแล้วก็ปูกระเบื้องด้วย ป๊าด ถ้าบ้านผมเรียกว่าปูกะโล อันนี้ปูกระเบื้องเนาะ ผู้นำไทยเพิ่นเอาเงินมาจากไหนนี่นะครับพี่ๆ โอ้ย นะครับ ถนนดีๆ ทุบทิ้งทำใหม่นี่ ตัวนี้เพิ่นก็ ต่อไปเพิ่นก็จะน่าจะทุบเหมือนกัน แล้วก็ทำใหม่ กำลังทำ ดีมากนะ ปูกระเบื้องเลยถนนนี่ นี่ครับ รถวิ่ง รถวิ่งไปมาเนาะ แต่บ้านผมนี่ โอ้ย เกือบอย่างพี่ๆ เคยเห็นในคลิปเนาะ แบบรถกระบะสวนกันกับรถไถนา หรือว่ารถต๊อกๆ ขี้ฝุ่นไห้กุ้มนะครับ แต่ว่าประเทศไทยนะครับ โอ้ย ยังดีอยู่เลยนะครับ ทำไมถึงทุบทิ้งนี่ โอ้โห ย่านทรงวาดนะครับ เดินจะไปที่เยาวราชนะครับ ซอยนี้เป็นซอยนะครับ ที่ว่า ถ้าในเมืองก็ดูว่าเล็กๆ นะครับ แต่ว่าดูจริงๆ แล้วเพิ่นขยายออกเป็นใหญ่ด้วยนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าเพิ่นกำลังทำอยู่เนาะ นี่ทำเป็นถนน เดี๋ยวจะพาไปชมอีกข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าจะมีอุปกรณ์ที่เพิ่นทำหรือว่าที่เพิ่นเอามาทุบถนนเนาะ นี่ครับ ทำกันแบบนี้เลย ป๊าด เติมไม่น่า หนามาก โอ้ หนามาก หนาหลายชั้นเป็นคืบหรือว่า 20 เซนเลย หนามาก สุดยอด โอ้ ทำหนามาก เป็น 20 เซนเลย นี่ครับ ถนนปูกระเบื้อง ป๊าดเด้อ อยากได้เมือไว้อยู่บ้านเด้เนาะครับ เห็นแบบนี้ ถนนประเทศไทยปูกระเบื้อง นี่ครับ อันนี้กระเบื้องจริงๆ นะ เห็นไหม รถวิ่ง โอ้ เพิ่นน่าจะใช้ความเร็วแบบ มันเป็นซอยเนาะ เพิ่นเลยปูกระเบื้องได้นะครับ ใช้ความเร็วแบบจำกัดนั่นแหละ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เพิ่นทุบถนนทิ้ง นี่มีรถ รถอะไรนี่ รถเจาะ รถเจาะ เพิ่นกำลังทุบมาเรื่อยๆ เนาะ ทุบจากตรงนั้นแล้วก็มาทุบจากตรงนี้นี่ โอ้ เพิ่นทำกลางวันเนาะ อันนี้กลางคืนเพิ่นหยุด ประเทศไทยเกินไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ถนนดีๆ ก็ทุบทิ้ง ผู้นำเมืองไทยนะครับ เงินเพิ่นหลาย โอ้ สุดยอดเนาะ ป๊าด แต่เห็นไหม ตรงนี้เพิ่นก็ทุบมาถึงนี้ ซอยนี้ไปเยาวราชได้นะครับ นี่ครับ ถนนปูกระเบื้อง แต่รถนะครับจะวิ่งน้อยเนาะ มาแล้วก็ไม่มาแล้วแต่นะครับ บางคนมาแล้วก็มันสวนกันยากเนาะ เพิ่นก็เลยเดินรถเดินเลนเดียว นี่เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ พูดหลายๆ คนนะครับ ทางบ้านจะหาว่าผมอวยประเทศไทยเนาะครับ นี่มันคือความจริงนะครับ สิ่งที่ผมพูดนะครับ เพิ่นมีรถที่เอามาทุบ คือความจริงสิ่งที่เห็นไม่ใช่ AI เนาะ เพิ่นทุบทิ้งจริงๆ เนาะ ถนนก็ยังใหม่จริงเนาะ ยังดีหั้นนะ ไม่ใช่ใหม่ แต่ว่ามันดี ปูกระเบื้องด้วย แต่ว่าทุบทิ้ง เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหม ถนนดีๆ แต่ก็ทุบทิ้ง นี่คือประเทศไทย โอ้ย นะครับ พี่ๆ เอ้ย เห็นแล้วก็เสียดายเด้เนาะ หนาก็หนานี่ ปูนหนาก็หนา ถนนหนาก็หนา แต่ว่าทุบทิ้ง เสียดายเด้นะครับ ถ้าอยากทุบคือบ่บอกเนาะ สิไปไว้อยู่บ้าน นี่ โอ้ อยากได้ไปไว้อยู่บ้านเนาะ ย้ายไปไว้อยู่บ้านคือสิดี ทางคือสิบ่มีฝุ่น คือสิบ่ควันเนาะนี่ ป๊าดเต๊อะ นี่ของจริงนะครับพี่ๆ สิ่งที่เห็นนี่มันคือภาพจริง มันสัมผัสได้ครับ โอ้โห เรื่องจริงนะ นี่ พี่ๆ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ เรื่องจริงไม่ใช่ AI นะครับ ถนนดีๆ ทุบทิ้ง เพิ่นจะทำใหม่เฉย ปูกระเบื้องอยู่ดีนะ กระเบื้องมันก็ยังมีอยู่ โอ้ อยากได้มาไว้อยู่บ้านเนาะแบบนี้ ออกมานะครับ เพิ่นจะทำ เห็นไหม ถนน รถวิ่งไปมา รถวิ่งได้นะครับ ออกมาก็ถึงเยาวราชนะครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติเยอะนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยเยอะ เพิ่นทุบทิ้งไปหมดนี่ แถวนี้เดี๋ยวเพิ่นก็ทุบมา โอ้ เอาอะไรมาเจาะ เอาอะไรมาทุบทิ้งไปหมด นี่ นี่ ป๊าด แต่ทุบใหม่ แถวนี้ก็ทุบใหม่ โอ้ ประเทศไทยเนาะ ทำแบบนี้ นี่ครับ ทำใหม่ เตรียมกะโลมาปูแล้ว ปูใหม่ ภาษาไทยเรียกกระเบื้อง บ้านผมเรียกกะโล ถนนปูกะโล ถนนเส้นนี้ปูกะโล สุดยอดเนาะ นี่ก็ออกมาถึงเยาวราชนะครับพี่ๆ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมด มาชมไฟที่เยาวราช เจ้าหน้าที่ไทยโบกรถให้นักท่องเที่ยวนะครับ เจ้าหน้าที่ไทยไม่ใช่กองหลอนนะครับ อันนี้ก็ปูกระเบื้องเนาะ ปูกระเบื้อง โอ้ เยาวราช สวยงามกลางคืน ย่านนี้คึกคัก คึกคักมากๆ งงมากเนาะ เห็นแล้วก็งงมากนะครับ ถ้าได้ไปบ้านผมคือสิดีเนาะ ถนนสวยๆ ดีๆ แต่ว่าทุบทำใหม่ ฝรั่งต่างชาติเยอะนะครับ เดินไปมา นี่มันก็ทุบออกมาฮอดนี่ โอเคนะครับพี่ๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพารับชมส่ำนี้นะครับ เห็นแล้วก็ออนซอนอีหลีเนาะ อยากได้ไปไว้ที่บ้านเด้นะครับ คือสิดี คือสิบ่มีขี้ฝุ่นนะ เพราะบ้านผมถนนยังเป็นฝุ่นเยอะนะครับ อันนี้คงจะไม่มีฝุ่นนะครับ คงจะสะดวกสบาย โอเคนะครับพี่ๆ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ